สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่หวยรัฐบาลนะครับวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าสูตรด้วยกันนะครับ เด่นบนล่างสองตัวบนล่างสามตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง วันที่ผ่านมานะครับ สิบเจ็ดมกราคม บนออกเจ็ดเจ็ดเก้า ล่างสองสาม มีเบิ้ลมีหามอยู่นะครับงวดที่ผ่านมา สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้าเด่นบนเลขเก้า เด่นบนล่างเข้าเลขสามกับเลขเก้า สองตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับเจ็ดเก้า เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนนะครับเข้าเลขเก้าเลขเก้ามาหลัก หน่วยบน สายวิ่งสายลูดนะครับตัวเน้นนะครับ สีเหลืองขีดเส้นใต้ เด่นบนล่างนะครับเข้าเลขเก้ามาหลักหน่วยบน เข้าเลขสามอีกหนึ่งตัวนะครับเลขสามมาหลักหน่วยล่าง สองตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ เจ็ดเก้า เข้าตรงๆนะครับชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้วหนึ่งงวดด้วยกันนะครับ สูตรนี้หลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีกสิบสามงวดนะครับ จากสถิติย้อนหลัง รวมเป็นสิบสี่งวด งวดล่าสุดนะครับ เข้าหน่วยบนนะครับ เลขเก้าคำนวณมาสามสี่เก้า เด่นบนนะครับ งวดนี้ ได้เลขเจ็ดเลขแปดเลขสาม ต่อไปเป็นเด่นล่าง เด่นล่างเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้วเก้างวดนะครับ จากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้นะครับ สิบบนบวกสิบล่าง บวกสิบล่าง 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 บวกสอง บวกสอง บวกสาม สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับ เก้างวดนะครับที่เข้ามา เข้าครบทั้งสองหลักนะครับ อยู่สามงวด เป็นเบิ้ลหนึ่งงวดนะครับ เด่นล่างนะครับ งวดนี้ เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสอง เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ หลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้ว สิบสอง งวดติด หมดล่าสุดเข้ามาด้วยกันสองหลักนะครับ มีเลขเก้านะครับ กับเลขสามที่เข้ามา วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง สิบเจ็ด มกรานะครับบนออกเจ็ด เจ็ด เก้าล่างสอง สาม เจ็ดบวกเจ็ด บวกเก้าบวกสามบวกสาม หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้ยี่สิบเก้าใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขเก้า นำเก้าบวกเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สิบสามนะครับใช้เฉพาะเลขสาม สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ด เด่นบนล่างนะครับเลขเก้าเลขสามเลขเจ็ด สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบนเจ็ดแปดสาม เด่นล่าง เจ็ดเก้าสอง เด่นบนล่าง เก้าสามเจ็ด จะใช้เลขเจ็ดนะครับจัดชุดวัดใจ ทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ เข้ามาแล้วสองงวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป สองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างนะครับหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมาเป็นสองตัวบนนะครับที่เข้ามา สูตรนี้นะครับมาดูนะครับได้เลขอะไรกันบ้าง หลักร้อยนะครับบวกหน่วยล่าง สาม เจ็ดบวกสามนะครับ ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ นำศูนย์ไปบวกเลขคงที่ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับนำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัว ไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับ ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดหลอกชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจสองตัวบนนะครับก็จะมีหนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด สาม แปด แล้วก็เจ็ด แปด กันเบิ้ลนะครับใครชอบเลขเบิ้ลนะครับเจ็ด เจ็ด แปด แปด สาม สาม ต่อไปสองตัวล่าง ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับหนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด สอง เก้า แล้วก็เจ็ด เก้า กันเบิ้ลล่างเป็นเจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้งสองตัวบน และสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วสามงวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกสี่บวกหนึ่ง สามงวดที่เข้ามานะครับ มีเบิ้ลมีหามอยู่หนึ่งงวดนะครับเราไม่ใช้นะเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบน เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ล ไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สาม เจ็ด แปด สาม เจ็ด เก้า สาม แปด เก้า แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า นะครับ สิบชุดด้วยกันนะครับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยรัฐบาลนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราเอาไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดนะครับฟรีๆเน้นๆนะครับก็จะเป็นหวยลาวนะครับกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับจะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์ หวยลาวจะมีสองแนวทางนะครับ เป็นชุดแบบนี้นะครับกับสูตรปักหลัก ส่วนหวยฮานอยนะครับมีทุกวันนะครับมีให้สองฮานอย ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับหรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ